จุดนี้ก็เป็นจุด ปราสาททองนะฮะก็ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะครับ <coughs> คงความสวยงามเหมือนเดิม ระยิบระยับตระการตานะฮะ ตระการตาอลังการ อลังการครับ ละเอียดนะฮะงานฝีมือเป็นงานฝีมือที่ละเอียดมากๆนะฮะ ปราสาททองวัดท่าซุงนะฮะ <coughs> ผมก็มาหลายรอบแล้วครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็จะพาเดินขึ้นไปข้างบน อีกนะฮะเดินขึ้นไปข้างบนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ข้างบนติดแอร์เย็นสบายนะฮะ ข้างบนติดแอร์เย็นสบาย ผนังนี่จะเป็นแก้วทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ จะ ทำเป็นช่องกระจกนะฮะเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปนะฮะปางต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะฮะพระพุทธรูปเยอะ สวยงามครับสวยงามมาก ผมมาครั้งแรกนะ เมื่อ หลายปีก่อน มาครั้งแรกก็โอ้แบบ ตะลึงนะฮะ ตะลึง ในความอลังการตะลึง ในความสวยงาม นะฮะ ตะลึงในความสวยงาม ในศรัทธาที่ สร้างขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วฮะวิหารแก้วครับปราสาททองวัดท่าซุง <coughs> งบประมาณก็ไม่น่าจะน้อยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกนะฮะกระจก ฝั่งนี้ก็เป็นกระจก บางคน ไม่รู้กระจกเดินชนนะฮะ <laughs> เพราะใสมากนะฮะ นี่ขนาด กระจกนะฮะแต่เป็นกระจกที่ใสมากๆนะฮะ มาชั้น 3นะฮะสูงสุดละ เย็นสบายฮะข้างบนเย็น ต้องระวังให้ดีนะฮะเดินเข้ามาในนี้ บางทีกระจกหรือไม่กระจกเราจะดูไม่ออกนะถ้าไม่สังเกตจริงๆนะครับเพราะว่าใสมาก ร้อน น่ะเห็นไหมล่ะ หลงทางแล้วจะเดินเข้าไปหากระจกนะตะกี้ เย็นเย็นสบายครับข้างบนนี่เย็นสบาย <coughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็ใกล้เวลาทำวัดแล้วฮะทำวัดต้องไปทำวัดประมาณ 4:40 เนี่ยผมต้องเดินมาศาลา ร้อยไร่ใช่ไหม ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับพี่น้องเอ้ย เพื่อที่จะทำวัดเย็นนะครับ เพื่อที่จะทำวัดเย็น <coughs> สวยไหมครับ แดดร้อนมากครับหน้าไหม้หมดแล้ว สวยนะ ระยิบระยับไปหมดนะฮะระยิบระยับไปหมด <coughs> นี่ผมต้องเดินกลับที่พักครับจากปราสาทแก้วแล้วก็ผ่านโรงทาน แล้วก็ผ่านศาลา <coughs> ศาลาร้อยไร่ <coughs> ศาลาร้อยปี ไม่ใช่ศาลาร้อยไร่ <coughs> ไอเราก็ลืม ดูลูกศรนะฮะ เดินขึ้นเดินลง <coughs> อันนี้ก็เป็นเทวดารักษาประตูนะฮะ <coughs> โอเคครับ โอเคจบนะฮะจบภารกิจในการถ่ายทอด ในการบอกเล่าในการ บันทึกวิดีโอนะฮะ ชีวิตคนเราไม่ยืนยาวครับพี่น้องชีวิตคนเราไม่ยืนยาวครับผมปีนี้ย่าง50ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่เดือนใช่ไหมครับ ชีวิตไม่แน่ครับ ผมอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้หรืออาจจะตายตอนนี้ก็ได้นะฮะ <coughs> อุ้ยร้อนเท้า โอ้ย ร้อนมากครับ <coughs> ร้อนมากร้อนมาก ไปด้วยครับ เอฟ
เปิดทั้งวัน ฉันอะคนเดียวอ่ะเนี่ยเขาเปิดทีกันหมดฉันไม่ได้เข้า
รถมาพอดี
เข้าแล้วใครจะทำงานอ่ะก็ไม่ได้เข้า นักเรียนเขาก็บวชกันหมดแล้วไม่มีใครช่วยเลยจะ หาวิธีหา
ออกมานิดนึงก็จะเป็นซ้ายมือเราก็จะเป็นตึก
ทาง
โรงทานนะเขาเรียกตึกอะไรอ่ะ
ดีลงไหน
ลงข้างหน้านั่นแหละครับผม
เอานี่ก็ได้ เออ ไป100 เมตร ไป100 เมตร
ทำอะไร 100 เมตร
ที่โบสถ์นี้เขาปิดหรือยัง
ฮะ
อันนี้ก็พระมหาวิหาร100 ปีนะฮะ
ยัง
อยู่ที่ที่เรามาทำวัดเช้าวัดเย็น ส่วนนี้ก็จะเป็น
ไปทันอยู่ทันสาธุหลวงพ่อ ไม่ปิดก็พรุ่งนี้
ส่วนนี้ก็เป็นโรงทาน
เหรอ
ไป100 เมตรป้าไปทำอะไร100 เมตรอะ
ว่าจะไปสังฆทานให้ลูกชายตาย
ฮะ
ลูกชายตายเพิ่งจะบอกมาเนี่ย
อ๋อจะไปขึ้นรถหรือไง
ทันอยู่มั้ง
มะ
ไปแกจะไปทำสังฆทาน
อ๋อ จะไปทำสังฆทานในวิหารแก้วอ่ะ
เออ
ไม่ทันเลยครับ
ไม่รู้ลองดูอ่ะ
ไม่ทันเหรอ
แล้ว พี่กลับมาตั้งนานแล้ว
อ่า
ไม่ปิดมาตั้งนานแล้วเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
จะลองไปเหรอ
เออ
ไม่แกมาจากโน่นผมก็ไม่รู้นะถามแกดู
เพราะว่ากะจะอยู่งานแต่ไม่อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพ่อลูกตายต้องกลับ
4 โมงพี่บอกว่ากลับก่อน4 โมง
เหรอ เดี๋ยวถวายเขียนชื่อถวาย หลวงพี่สมนึกไปกันนะ ไม่มีงาน
ตรงนี้ก็ได้พี่
ตรงนี้เหรอ
ครับ ครับ ปึ๊บทีนี้เราก็จะผมก็จะไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะฮะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะไปทำวัดเย็น โอเคครับผมจบครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแต่ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ